คือถ้าไม่มีสวสองร้อยห้าสิบพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เป็นนายกแน่นอนเพราะว่าเสียงมันก็ปริ่มปริมกัน เพราะฉะนั้นเสียงท่านได้มาปริ่มปริมกับมีสวอยู่สองร้อยห้าสิบ มันก็เลยทะลุไปถึงสี่ห้าร้อยเลย เพราะนั้นก็เลยทำให้คลื่นอื่นๆหรือพรรคอื่นๆไหลเข้ามาถามว่าผมเป็นหัวหอกในเรื่องนี้ทำไมเอาความคิดนี้มาจากไหนเราก็คิดว่ามันน่าจะเป็นการประนอมอำนาจกันระหว่างฝ่ายที่มาจาก รัฐประหาร กับอีกฝ่ายหนึ่งที่มาจากการเลือกตั้ง คือถ้าปล่อยให้เลือกตั้งตูมก็แปลว่าบ้านเมืองอาจจะมีปัญหาขัดแย้งแตกแยกวุ่นวายอีกก็ได้ ในขณะเดียวกันถ้าปล่อยให้บ้านเมืองเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแบบอำนาจ บ้านเมืองก็จะอึดอัดแล้วก็กลายเป็นระเบิดอีกงั้นก็เลยหวังว่าในช่วง รอยต่อห้าปีแรกเนี้ย ให้ค่อยๆลง slow down slow down ไปได้ไหมจึงเป็นลักษณะที่มีคำถามพ่วงเพื่อจะให้สวเนี่ยมีส่วนในการที่จะเลือกนายกเหตุผลเพื่อไม่ให้ฝ่ายรัฐประหารมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเพราะมีฝ่ายเลือกตั้ง ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ให้ฝ่ายเลือกตั้งมีอำนาจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเป็นประชาธิปไตยจ๋าเพียงแต่ว่าถ้าทั้งสองฝ่าย ร่วมไม้ร่วมมือประคับประคองกัน เราหวังว่า ค่อยๆพอเข้าที่เข้าทางแล้วก็สวก็สลัดออกไปอันนี้เป็นความคิดแต่ เรียนตรงๆผมผิดหวัง ไม่ได้เป็นไปตามที่ต้องการเลยผมยืนยันเลยว่า ผมผิดหวัง ปฏิรูปแบบเล็กๆน้อยๆปฏิรูปแบบงานรูทีนแบบระบบราชการนิดๆหน่อยๆแต่ประเภทพลิก ฝ่ามือแบบ เห็นหน้าเห็นหลังจริงจังเป็นที่กระแทกความต้องการของประชาชนผมยังไม่เห็นเลย ปฏิรูปตำรวจ งงงงกงกงไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ปฏิรูปการศึกษา รูปรูปคำคลำแล้วก็ไม่ได้ปฏิรูปกฎหมายยังคาอยู่ในสภาเลย และปฏิรูปเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน ก็ยังไม่มีอะไรเป็นมรรคเป็นผลจริงๆจังๆปฏิวัติรัฐประหารแล้ว ต้องแก้ไขให้มีความสุจริตเที่ยงธรรมในการเลือกตั้ง ไม่มีทุจริตซื้อสิทธิ์ขายเสียง สักแต่ว่าพูด สักแต่ว่าเขียน แต่ ไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย ถามว่าสววันชัยผิดหวังไหมครับ ผมยอมรับเลยครับ ผมผิดหวังผมอาย อายตัวเองที่มีส่วนร่วมในทำเรื่องนี้ แล้วทำไม่ได้ เพราะอำนาจก็ไม่ได้ให้เราทำเพราะเราไม่ได้เป็นนายกเราไม่ได้เป็นรัฐมนตรี เรามีแต่หน้าที่ติดตามเร่งรัดเสนอแนะเท่านั้น ยอมรับเลยว่า ปฏิวัติมาจนกระทั่งถึงเป็นรัฐบาลแบบกึ่งกึ่งประชาธิปไตย ยังไม่ได้มีอะไรเห็นหน้าเห็นหลังเกี่ยวการปฏิรูปประเทศเท่าที่ควรโอ้โหผมบอกตรงๆเลย ผมเสียดายอำนาจเต็ม ที่อำนาจเต็มโดยการรัฐประหารสี่ปีห้าปีเนี่ย ผมโคตรเสียดายเลย และอำนาจแบบกึ่งๆที่มีสองเจ็ดสอง ซึ่งทำให้มีอำนาจเหนือกับ เหนือกว่าพรรคการเมืองเนี่ยนะ มันน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้น่าจะขอความร่วมมือกับพรรคการเมืองได้มากกว่านี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องแบบเสียของ เสียเวลา แล้วที่มีเขียนไว้ก็ดูเป็นเพียง เศษกระดาษที่เป็นตัวหนังสือในรัฐธรรมนูญเท่านั้นเอง อืมบอกตรงๆว่าผมผม เสียดายเสียเวลา แล้วก็รู้สึกอับอายผมยังนั่งนึกเลยผมไม่เคยคิดว่าเพื่อไทยเก่งเลยนะ เพียงแต่คิดว่าคนที่เป็นรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย ทำไมอ่ะ ไม่สร้างความรักความผูกพันผูกมัดเหมือนเขาทำได้บ้าง คุณทักษิณเนี่ยพอเลือกตั้งมามีอำนาจเต็มอยู่ผมว่าไม่เกิน สามสี่ ปีแล้วหลังจากนั้นมาก็อีกไม่กี่ปี อยู่มีอำนาจเต็มจริงๆผมว่าไม่เกินห้าปีนะ แล้วก็ไม่ใช่อำนาจเบ็ดเสร็จแบบม สี่สิบสี่นะ อยู่ในใจคนได้จนกระทั่งทุกวันนี้ แปลว่าเขา